เป็นยังไงบ้างคะกับการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกแล้วก็ละครเรื่องแรกด้วย
ก็เมื่อกี้ได้เห็นไปข้างนอกเนาะเห็นแวบๆว่ามีคนเนี่ยแบบว่าเยอะมากที่ที่มารอแล้วก็มามารอชมรอฟังกันก็ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นเพราะว่ามีคนแบบมารอเยอะจริงๆครับ
จะบอกว่าแฟนคลับที่ราชบุรีก็เยอะแล้วนะคะ แล้วก็นี่ขนมาจากกรุงเทพอีกเยอะมากๆเลยสำหรับคุณชายพุฒิภัทร
คนนี้ครับ นางสาวศรีสยาม เป็นไงบ้างครับละครเรื่องนี้
ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็คนแบบมาให้กำลังใจกันเยอะเลยพูดถึงแบบกรองแก้วคุณชายแบบเออ
วันนี้เรามา exclusive กันขนาดนี้เข้ามาถึงห้องแต่งตัวกันขนาดนี้มีของรางวัลไหมฮะ
มีค่ะสำหรับคนที่อยากได้นะคะ
มีอะไรครับ
ติดตามนี่เลย จะเป็นหนังสือนี่นี่ แล้วเราก็จะได้รับลายเซ็นจาก สาม คนนี้ไปด้วยเซ็นให้สดๆเลยเดี๋ยวจะให้เซ็นให้ดู
ใช่ครับ ใช่ก็ถ้าใครอยากได้นะครับติดตามที่ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะฮะก็เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรนะฮะว่าอยากได้หนังสือเล่มนี้จะมีคำถามอะไรหรือว่าต้องตอบอะไรยังไง เข้าไปดูที่ Facebook กันได้เลยครับ เดี๋ยวเราห้าคนเนี่ยมาทำท่าน่ารักอ่ะแบบสไตล์แต่ละคนเลย
ของตัวเองของตัวเอง present เลย
นับหนึ่งสองสามแล้วก็น่ารักอ่ะพร้อมกัน โอเคปะหนึ่งสองสามน่ารักอ่ะ
เย็นหน่อยนะน้องค่อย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 เปิดนิดนึงพอดีกูไหมนี่เธอเล่นมาหมดเปลือกน้ำใจเธอมากไปไหนเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดเห็นที่ไรแล้วมันหลับตาก็อยากจะตูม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 ให้เธอขยับฉันก็ ขณะกระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไร ให้เธอขยับฉันก็ ขณะกระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไรอะไรก็ตูมตูมตูม
ขอดูเธอหน่อยฉันเองอะเปิดละ ใจเธอยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองอะเปิดละแล้วเธอจะเปิดมา มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปแล้วใจเธอหลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างนี้บังยังไงก็ยิงกระจอกก็ยิงกระจอกก็ยิงกระจอก เช็คแลบติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะฮันเนี่ยจะเลิกทิ้งเลย baby
เธอไม่เคยจะรู้และไม่เคยเข้าใจ สิ่งที่ตัวฉันเองนั้นทนเก็บไว้ภายใน ที่มันอยู่ในใจฉัน เธอไม่เคยจะเห็นและไม่เคยได้ยิน แต่ละหยดน้ำตาที่มันต้องไหลโรยริน นองอยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้น รู้สึกกับเธอมากไป รู้สึกกับเธอทั้งใจ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้น คนที่เขาได้มีเธอข้างกาย อยากจะทำทุกทาง เพื่อให้เธอหันมองและสนใจ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องทำแค่ไหน เธอจะรักกัน
ใจมันยอมมันแพ้ต้องทำอย่างไร ที่จะทำให้เธอนั้นยอมเปิดใจ เพื่อรักคนอย่างฉัน เพราะฉะนั้น รู้สึกกับเธอมากไป รู้สึกกับเธอทั้งใจ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้น คนที่เขาได้มีเธอข้างกาย อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้น คนที่เขาได้มีเธอข้างกาย
เขินนะรู้เปล่าคนเยอะ
อ๋อคนเยอะคนเยอะ
ก็สวัสดีนะคะ ชาวราชบุรีทุกคนนะคะ วันนี้ดีใจมากๆ คนเยอะมากๆ ตื่นเต้นมากๆเลย
ขอเสียงให้เบลล่าอีกทีด้วยครับ โอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะ